ไปนะครับ โอ้ย เลียวมะมาเลย เอามาขอเฉย อ่ะ ยีน่ามาก็ได้อ๋อปั๊มโล่โอเคโอเค อ่ะยีน่ายีน่า คลิปนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยพูดนะ คลิปนี้นะ ใส่ ต้องให้พูดนะคลิปนี้ก็ต้องขออภัยนะ แต่เมื่อกี้ที่ผมจามแบบโดนภูมิแพ้เล่นงานนะทุกคนนะก็แบบนั่นแหละครับ บอกแล้วผมกดเลยลิโป้ยับอะ ไหนคิดว่าจะได้เหรอ อะไรแล้ว อะไรแล้วอะไรแล้ว โอ้สวยแล้วเปิดเฟิร์ส คาบ้านไหม อุ้ยไม่คาโบ ได้เกือบตายซะเอง บอดอะไรบ้านเลยปะโถ กลับก่อน ลิปโป้ไปล่างบอกว่ามันจะไปใช่ไหมอ๋อโอเคมันจะไป เกือบ อุ้ยลีดิสมาสวยแล้วไปแล้ว ลีดิสมาก่อนทุกคนโอ้ มาก่อน เฮ้ยอุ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 ้ย <coughs> ทุกคนภูมิแพ้เล่นงานผมแล้ว ขอไปนะถ้าเกิดว่ามีเสียงซีดๆจากจมูกผมนะ โอ้ยไปไม่ได้ เอาไงดีวะ ไม่มี เฮ้ยกลับไปแล้ว โอกาสที่ทุกคนผมอาจจะดันป้อมนะ โอเค ป้อมเลยครับป้อมเลย สวยเลยมา แบบนี้โอ้ยไม่ได้ เก๋าจะบอกแบบนี้น่าจะได้อยู่ ลัมเบอร์มาแบบนี้โอเคได้อยู่กดเลยเขายากมาก รออยู่เพื่อนรออยู่รออยู่เออ นั่นละ นั่นละ สวยครับได้ โอเคฮะได้บนได้บน ไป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  แดงเขาได้แดงเขาได้ สวยลัมเบอร์ ไปกลาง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  ไปแล้ว ลำ โอเคฮะได้ครับได้ครับ ออกมานี่โอ้ยไม่ได้ มันจะได้ โอเคครับได้ เอลแพนต่อเลย เอ้ยไม่ไหวเอ้ยเดี๋ยวเป็น อุ้ยไม่ได้อุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดนโดนโอ้ยโอ้ยหนักหนัก ไม่ได้เพื่อนไม่ได้อย่าดื้อดิ โอ้ยฝืนเก่งจัด เฮ้ยจะตับตับปั๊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 บยัง แล้วทุกคนผมจะออกเป็น ผมออกเป็นนั้นอยู่ครับออกเป็นฟอร์สเคปดีกว่านะ โอเคฟอร์สเคปมา ไปเลย เหมือนเรนยี่มันจะอยู่ในนี้หรือเปล่า ลำ ไป การต่อน่าจะได้ โอเคผมว่าได้อะไรแบบนี้ ปั๊บ ได้ครับ ได้เฉยเลย นี่ เกมนี้ถือว่าพอได้ครับเกมนี้ มันพอได้กดเลยเขายากขนาดนี้ต้องได้นะ โอ้ยไม่อยากเข้าไปว่ะเลือดน้อย อุ้ยอุ้ยโดนตันโดนขัดโดนขัดหนีเลยหนีเลยหนีเลย โอเคครับมี recovery อยู่ เหมือนมันจะมาบน โอเคเคเวฟก่อนเคเวฟก่อน ไปเลย <coughs> ไปเลยโอ้ยโดน ถอยก่อนเลย ปั๊บลำตีกำแพงปั๊บปั๊บสวยครับได้ ขาบ้านไปเลย ขาบอกเกมมิ่งสายเราอะ ครับได้ฮะ หมดทีมครับผม เอาเมียเพนต่อฮะ เพราะว่าหลังจากได้ฟอร์เขตแล้วนะ โอ้ไปแล้ว เฮ้ยลับเบอร์สวย อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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  การที่มีสิทธิ์ได้ โอ้สวยแล้วไปแล้วจ้า เกือบไม่รอด อยากได้วิล่ามาก ไม่มา เฮ้ย เอ็นดิอยู่ เกือบเลยทุกคน โอเคเคลียร์ไว้ก่อน ตัดฟ้าครับตัดฟ้าเขา ตัดฟ้าเขาเนี่ย เฮ้ยวีล่ามา ฮัลโหลวีล่า ขอลำหน่อยโอ้โหบอกขอลำเราลำเราโดนลำซะเอง ถูกใจสิ่งนี้เลย เฮ้ยไปไม่ได้ ไม่น่าเข้ากับวิลาเลยทุกคนเกือบตาย อุ้ยกลางได้ครับกลางได้ อือหือ ทุกคนครับถือว่ากลางได้นะ ทีมผมนี่โหดจัดนะ เพราะผมสังเกตว่าทีมผมขาดเมจ <laughs> ไอ้แตกไอ้แตก ต้องรอให้มันเข้ามาในป่าครับลัมเบอร์จะได้แบบ สกัดได้ ผมเห็นละ ขนาดนี้ก็เห็นละนะ ไปผม ไปเคลียร์ไว้บนก่อนนะ เฮ้ยคาร์บานี่โดน โอเคระเบิดซับทันอยู่ฮะ เพื่อน มันมาแล้วเพื่อน รอยเหรอเพื่อนเปิดเลยเพื่อน สวยครับ ลำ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 ยับฮะลำยับ สวยเพื่อนโอ้โหสวยเลยครับสวยเลยช็อตนี้สวยเลย อุ้ยอุ้ย flicker โยก flicker โยก flicker ไปทางทุกคน flicker ไปทาง <laughs> โอ้ โอ้ เมื่อกี้นี่สวยมากทุกคนลัมเมอร์แบบโอ้ ลัมเมอร์สกัดที่สวยมากฮะ เนี่ย คีเมถึงออกเป็น ไอ้ไกอาพอทุกคน เพราะถ้าไอ้วิล่าเมดเวทมันก็จะแรงอยู่นะแต่ว่ามันก็แรงไม่ค่อยมากนะ มันจะไม่แรงเท่าพวกซิลกับอะไรพวกนี้ สกัดดาวรุ่งสวยรับออกไปไหน <laughs> เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ย ไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย เอ้ยอืออือเฮ้ยได้เทลอืออือ เฮ้ย ปั๊บ อุ้ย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 ไม่ใช่ทีเสียงตายไม่ใช่ทีเสียงตาย เมื่อกี้นี้ ผมใบวีล่าไม่ทันทุกคน ไม่ใช่ทีเสียงตายฮะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้เกือบไปแล้ว โอเคหมดทีมฮะดันป้อมได้สบายเลยแต่ลินจะเกิดแล้วนะ เออมันไล่มันบอกว่าไล่นะใช่แหละมันไล่สโลไป เนี่ยไล่แล้วก็หนีเพราะว่ามันเห็นว่าไอ้ป่าเรามานะ เพราะว่าเรือมามันจะแรงครับ มันเลยรีบถอย โอ๊ย เอาได้กับเพื่อนเอาได้นะ เอาก็ได้ เอามาดิจะตายนี่เออเกือบตาย โอเคฮะ ไอ้เมื่อกี้มันอ่อนแล้ววะ โอเคออกไปฟรีทูแล้ว เพิ่ม damage ไปเลย โอเคได้2ฮะ ได้3ครับ โอ้ยโดนชัด ลัมเบอร์ สกัดดาวรุ่ง เฮ้ยได้อยู่แต่ อุ้ยฟิกเกอร์โยก โอ้ยฟิกเกอร์ปิดทาง สวยแล้วฟิกเกอร์ปิดทางอะไรฟิกเอาล้น อุ้ยลนครับเมื่อกี้ผมลน เป้าเลยว่าแตะเรียบร้อย ส่วนครับคือคลิปนี้ผมกล่าวว่าจะทำคลิปนาคอสนะแต่ว่านั่นแหละฮะ ก็ เรียนมาฟาร์มก็เลยมาจัดทำคลิปยีน่าไปนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมBopreTuด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ